ทักทายสบายดีทุกคน มาພົບກັບຊ່ອງหมีน้อยสาวผู้ไทยคือเก่า มื้อนี้สาวหมีไปตลาดมาทุกคน เฮาก็ได้กล้วยมาทุกคน แล้วก็เห็ดเข็มเนาะทุกคน มาแตงนำຖົงหนึ่งนะ มื้อนี้ก็ซื้อแต่สามอย่างนี่แหละนะทุกคนนะ ช่วงนี้ก็งานมีหลายทุกคน มีได้เฮ็ดโอทีเนาะ ก็เลิกงานไวทุกมื้อ 5 โมงก็เลิกงานแล้วทุกคน มาฮอดก็กินกล้วยก่อนเลยเนาะทุกคนเนาะ หิวข้าวแล้ว กินกล้วยแล้วจักหน่อยก็สิไปแกงเห็ดเข็มกินแลงนะทุกคน มื้อนี้ได้เห็ดเข็มมาแต่ตลาด สาวหมีซื้อมาถุงละ 10 บาททุกคน ซื้อมาสองถุงเนาะ มื้อนี้หมดเงินไป 70 บาททุกคน มา มาทุกคน บัดนี้สาวหมีสิพาทุกคนมาแกงเห็ดเข็มนะ เฮาก็แกงใส่หม้อแดงนี่แหละทุกคนเนาะ เสียบไฟแล้วก็ใส่น้ำ แกงเห็ดแม่นเฮาบ่ได้ใส่น้ำหลายทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวน้ำสิออกมาจากเห็ดอีกนะทุกคน ใส่น้ำหลายบ่ได้ เดี๋ยวมันสิหลายโพด ตวงลีลวาง บ่แซ่บเด้อทุกคนเด้อ
ไปแม่ไปถามเพิ่นเด้ เจ้า ไปแม่ไปถามเพิ่นเด้ ถามอะไร โอ้ย แม่บ่ลั่นบ่ได้ แต่มาเล่น นี่เบิ่งน้องแก้วก็ลักมานำ เอาเฮ็ดโฮงมัน เอ้า มีคือเดี๋ยวงัวควาย
หม้อฮ้อนใส่เห็ดลงไปก็ใส่เครื่องปรุงตามมักเลยทุกคน
งัวควายเนาะ ง่ายๆ ขายแต่ว่า
นี่ทุกคน เมนูเห็ดเข็ม แกงเห็ดเข็มเฮามื้อนี้เนาะ แกงเห็ดเข็มใส่โคซี้นหมูทุกคน กินกับหมากแตงกวา มาเด้อทุกคนเด้อ ฝีมือสาวหมีนะมื้อนี้นะ เฮ็ดเองกินเองเลยทุกคน กินกับข้าวเหนียว สาวหมีก็ส่วนหลายมีแต่กินข้าวเหนียวนะทุกคนนะ มา มาพี่น้องกินข้าวแลง สำหรับของกินเฮาก็บางมื้อก็ซื้อเอา บางมื้อก็เฮ็ดกินเองแน่นะทุกคนนะ มาฮอดนี้สาวหมีขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อทุกคนเด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ เว้าคุยกันได้นะพี่น้องนะ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าเด้อทุกคน บ๊ายบาย